และพระเจ้าก็อยากเป็นคนนั้นกับเราด้วยก็คืออยากสนิทสนมกับเราอยากที่จะฟังเราอยากจะช่วยเรา ดังนั้นพระคัมภีร์หลายข้อจึงบอกว่าจงเข้ามาหาเรา นะคะจงเข้ามาหาเราพระเจ้าเชื้อเชิญใช่ไหมคะ และการสนิทสนมในองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทำให้เรารู้จักพระองค์มากขึ้น ลึกลงกว่าเดิม ลึกลงกว่าเดิมและเราจะรู้พระทัยพระเจ้าได้ยินเสียงพระองค์นะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ เราเริ่มต้นนะคะเราก็อธิษฐาน ให้เราพูดพร้อมกันนะคะขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ทรงสถิตภายในลูก ลูกชอบที่พระองค์จะอยู่กับลูก ไม่มีพระองค์ ลูกไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลย ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ประการที่สองประการที่สองตัว อาร์ ตัวที่สองนะคะที่เราจะอธิษฐาน กับการที่เราจะเสริมกำลังภายในของเราที่เข้มเข้มแข็งขึ้นมาใหม่ตามที่บอกว่าขอองค์พระ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงฝ่ายจิตใจที่อาจารย์เปาโลหนุนใจพี่น้องในเมืองเอเฟซัสใช่ไหมคะประการที่สองตัว อาร์ ก็คือ Release Revelation Release Revelation คือก็คือภาษาไทยก็คือการปลดปล่อยการสำแดงของพระเจ้าพี่น้องการปลดปล่อยการสำแดงของพระเจ้าก็คือเราอธิษฐานที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะปลดปล่อยการสำแดงของพระเจ้ามาถึงเราในแต่ละวันนะคะพูดอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่า ขอให้ เราทั้งหลายเนี่ยมีหัวใจที่จะเข้าใจถึงถ้อยคำของพระเจ้าแล้วก็การเปิดเผยสำแดงของพระองค์การเปิดเผยสำแดงของพระองค์ที่มีต่อเราและที่เราจะดำเนินชีวิตในวันนั้นๆนะคะเท่ากับเราเนี่ยกำลังเตรียมจิตวิญญาณของเราที่จะรับความจริงของพระเจ้า ปลดปล่อยการสำแดงเปิดเผยสิ่งต่างๆในชีวิตของเราในแต่ละวันพี่น้องชอบไหมคะที่เขาเรียกว่าการทรงนำนั่นแหละ วันนี้จะไปไหนจะทำอะไรจะพูดกับใคร จะรับปากใครนะหรือจะใช้เงินแบบไหน นะคะ ใน เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ด สิบแปดบอกว่าเพื่อพระบิดาผู้ทรงสง่าราศีจะทรงโปรดประทานให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจอันประกอบด้วยสติปัญญา นะคะและความประจักษ์แจ้งประจักษ์แจ้งในเรื่องความรู้ถึงพระองค์และขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้นเพื่อท่านจะได้รู้ว่าพระองค์มีพระประสงค์มีความอุดมบริบูรณ์เพียงไรในเรา ดังนั้น เราก็อธิษฐานที่ขอพระเจ้าจะเปิดตาใจเราที่จะรับการสำแดงเปิดเผยจากพระเจ้าพระบิดามาสู่เราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมคะพระเยซูไม่ทำอะไรตามพละการแต่พระเยซู ฟังเสียงพระเจ้าพระบิดา และปรึกษาพระเจ้าพระบิดาทำตามพระทัยพระเจ้าพระบิดา บางครั้งเราก็เคลื่อนตัวไปทำงานไปในแต่ละวัน ตามใจของเราและเราก็อธิษฐานพระเจ้าขอยืนยันขอหนุนหลังลูกใช่ไหมคะ แต่ดีกว่าสักเท่าไหร่ถ้าเรามีแม่ทัพนายกองแล้วคนที่เข้มแข็งกว่าเราคนที่รู้ดีกว่าเรานำเรา พี่น้องคิดว่าจะปลอดภัยไหมคะ และพี่น้องคิดว่าจะชนะไหมคะ ชนะแน่นอน ไม่ต้องเสียเวลาด้วยประเด็นสำคัญใช่ไหมคะเพราะว่าทุกวันนี้เป็นการที่ชั่ว เราต้องเลือกทำในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าพี่น้องเห็นด้วยไหมคะ แป๊บแป๊บวันอาทิตย์แป๊บแป๊บ มาเดือนเมษายนแล้ว แก่ไม่ทันพี่น้องเรายังหน้าตึงกันอยู่เลยเห็นไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลามันเร็วนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือเวลาทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่า เรามีพระเจ้า ที่ปกปักรักษาเราพระเจ้าบอกว่าเราจะมีกำลังขึ้นมาใหม่เราจะบินขึ้นเหมือนนกอินทรีนะคะและเราจะเดินเหมือนนกอินทรีด้วยเขาบอกร้องเพลงนี้ผิดมานานนะเราจะเดินไปเหมือนนกอินทรีนะจนเพื่อนสนิทบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเพลงนี้เขาบอกว่าเราจะบินไปเหมือนนกอินทรีใช่ไหมคะแม้ว่าเราเดินไปแต่ว่า เหมือนนกอินทรีนกอินทรีเนี่ยสัญชาตญาณคือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ลมมาหรือว่าเกิดอะไรขึ้น บินอย่างเดียวครับ และเราเป็นแบบนั้น เราไม่ใช่นกอินทรีแต่พระวจนะพระเจ้าเปรียบเหมือนว่าเราเราจะบินได้อย่างนกอินทรีและพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นลมใต้ปีกชีวิตของเราเอเมนใช่ไหมคะ ดังนั้นการสำแดงการเปิดเผยการปลดปล่อยเป็นสิ่งที่สำคัญให้เราอธิษฐานด้วยกัน พี่น้องพูดอธิษฐานตามข้าพเจ้านะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระองค์ทรงปลดปล่อย การสำแดง ถึงหัวใจของพระเจ้า และถ้อยคำของพระบิดาแก่ลูก ขอพระองค์เปิดตา ขณะที่ลูกอ่านถ้อยคำของพระองค์ และดำเนินชีวิตทั้งวันนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมน นะคะ ประการที่สามก็คือ ที่เราจะอธิษฐานเพื่อเสริมชีวิตภายในของเราให้เข้มแข็งประการที่สามก็คือตัว U นะคะพี่น้องที่เพิ่งมานะคะ T R U S T ตัว U ก็คือ use me use me ก็คือขอใช้ขอใช้หนู ขอใช้ฉันใช่ไหม ขอใช้ใช่ไหมคะ อาจารย์เปาโลเนี่ยกำชับ กำชับในพระวจนะพระเจ้าใน สมาชิกคริสตจักรต่างๆที่อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายฝากว่าขอให้ขนขวายที่จะใช้ของประทานใช่ไหมคะของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะให้เรามากขึ้นด้วยการที่เราจะเพียรที่จะแสวงหาของประทานแล้วก็ใช้เวลาในสิ่งต่างๆเพื่อที่จะถูกเสริมสร้างให้คริสตจักรจำเริญขึ้นไหมคะในพระธรรมของพระเจ้าในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สิบเจ็ดกล่าวว่าการสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่ทุกคนเพื่อประโยชน์ร่วมกัน ไหมคะ และพระวจนะพระเจ้าก็สอนเราอีกว่าจงขนขวายที่จะ ใช้ของประทานแล้วก็รู้จักของประทานของตัวเรานะคะใน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสามสิบเอ็ด หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อสามสิบเอ็ด ก็กล่าวว่าแต่ท่านทั้งหลายจงกระตือรือร้นอย่างจริงจังบรรดาของประทานอันดีที่สุดนั้นไหมคะ และมีพระคัมภีร์อีกมากมายที่บอกว่าจงกระตือรือร้นและขนขวายในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งไม่มีบนกระดานพี่น้องเขียนเพิ่มได้นะคะหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อหนึ่งบอกว่าจงปรารถนาของประทานจิตวิญญาณเฉพาะอย่างยิ่งการเผยพระวจนะพี่น้องเพราะอะไรเพราะว่าของประทานการเผยพระวจนะเนี่ย ทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้นคริสตจักรคือใครก็คือพี่น้องสมาชิกใช่ไหมคะไม่ใช่ตัวอาคารถ้าเป็นการเสริมสร้างกันและกันพี่น้องในประเด็นนี้เมื่อเราอธิษฐานใช่ไหมคะในแต่ละวันเราขอพระเจ้าที่จะใช้เรา ทำการทำงานร่วมกับพระองค์ว่าวันนี้ เราจะ เป็นพรกับใครที่จะให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ผ่านชีวิตของเราเพราะ พระองค์ทำการผ่านเราพี่น้องให้เราเป็นภาชนะที่พระองค์จะทำงานร่วมไปกับเราไหมคะ ข้าพเจ้าก็อยากแบ่งปันถวายเกียรติพระเจ้านะเมื่อ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์แรกที่คริสตจักรเปิดชั้นสามใช่ไหมคะข้าพเจ้าก็นั่งอยู่ห้องคอนโดข้างหลัง ข้าพเจ้าก็นั่งอยู่แล้วข้าพเจ้าก็อธิษฐานอย่างเงี้ยห้าข้อทุกเช้า แล้วปรากฏว่า ก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งเขามองเขาแล้วก็รู้สึกเอ๊ะมันมันมีคำว่าวันเกิดอยู่ในใจข้าพเจ้าเนี่ยเฮ้ย พระเจ้ากำลังทำอะไรนะอย่างเงี้ยสุดท้ายพอจบการประชุมข้าพเจ้าก็เลยไปทักทายเขา น้องคนนี้อายุสิบสอง ซึ่งไม่เคยรู้จักกันไม่รู้จักชื่อก็เลยไปทักเขาว่าสวัสดีค่ะ ป้าป้าชื่อจอยเป็นป้าแล้วนะเขาก็สวัสดีนั่นแหละก็เลยถามเขาว่าเรียนหนังสือเป็นยังไงออนไลน์ทักทายพอท้ายสุดก็เข้าประเด็นเลยว่า เอ๊ะ เดือนนี้เดือนวันเกิดหนูไหมเขาบอกว่าใช่เพิ่งผ่านมาเมื่อสามวันที่แล้ว นั่นแหละเขาก็มองหน้าเขาไปว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆป้าเขามาพูดเรื่องวันเกิดใช่ไหมคะป้าก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยป้ารู้สึกว่า พระเจ้าอยากให้กำลังใจแล้วอยากจะ happy birthday หนูนะก็เลยอธิษฐานเผื่อเขานะคะแล้วปรากฏว่าเพื่อนของข้าพเจ้า พี่น้องที่อยู่ข้างๆเนี่ย ก็เลยร่วมแสดงความยินดี happy birthday แล้วก็เลยให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆไปนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้านี่คือการสำแดงการใช้ ของพระเจ้าที่ร่วมกับข้าพระองค์กับกับจอยที่จะหนุนใจน้องวัยรุ่นคนนั้นพอสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีอีกเรื่องราวหนึ่งก็คือเป็นคู่แต่งงาน อยู่ใกล้ๆนี้แหละ ก็คุยไปแล้วก็ทำความรู้จักกันนะพระบาก็รู้สึกสัมผัสในใจว่า เนี่ยให้อธิษฐานเผื่อคนนี้ ก็เลยคุยกับเขาแล้วก็อธิษฐาน สองสัปดาห์นี้ไม่เคยรู้จัก สมาชิก พี่น้องที่เล่า ที่เขาเล่าให้ฟังนะเพราะว่าปัจจุบันคริสตจักรเราขยายใช่ไหมคะบางทีพบหน้าแล้วก็อยู่ในแมสก็ไม่ได้รู้จักต้องขออภัยนะคะแล้วก็คู่แต่งงานคู่นี้ก็เหมือนกันก็เลยอธิษฐานเขาก็สัมผัสพระเจ้าแล้วก็รับการหนุนจิตชูใจนะคะขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องสิ่งนี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่เราจะเป็นภาชนะที่พระเจ้าใช้เรานะคะและเราจดจ่ออยู่กับพระเจ้า ดังนั้นการที่เราอธิษฐานที่ขอพระเจ้าใช้เราในแต่ละวัน เราก็รับการเสริมกำลังด้วย และเมื่อเราให้พรออกไปพี่น้องก็เหมือนหยอดกระปุกวันหนึ่งเราก็จะได้รับสิ่งนั้นแต่เราไม่ได้ทำเพื่อเราจะคาดหวังได้รับนะแต่พระเจ้าบอกว่าหว่านสิ่งใดก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นพี่น้องคนเราไม่ได้เข้มแข็งตลอดเนาะไม่ต้องไม่ต้องมาอธิษฐานเผื่อไม่ต้องมาหยิบยื่นไม่จริงพี่น้องไม่มีใครที่จะเข้มแข็งตลอดเวลาและ เราต้องการกันและกันให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องอธิษฐานตามมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระองค์ ปลดปล่อยการสำแดง ถึงของประทาน และฤทธิเดชของพระองค์ เพื่อลูก จะช่วยผู้อื่น ลูกอยากเป็นภาชนะ แห่งการทรงสถิต ของพระองค์ เพื่ออวยพรผู้อื่น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมนค่ะ ประการที่สี่ก็คือ S T R U S S ตัวที่สี่ก็คือ strength me ก็คือเสริมเรี่ยวแรงแก่ฉัน เสริมเรี่ยวเสริมเรี่ยวแรงแก่ฉันนะคะ วันทุกวันเราต้องการกำลังจากพระเจ้าใช่ไหมพี่น้อง กำลังเราไม่พอนะพี่น้อง เรานอนเรากินเราออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีแต่กำลังที่มาจากข้างในเป็นสิ่งสำคัญพี่น้องเห็นด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าที่ข้าพเจ้าเกริ่นตอนต้นก็คือว่า แพ้ชนะมันอยู่ที่ข้างในจิตใจพร้อมแล้วแต่ร่างกายยังอ่อนอยู่อ่าเราก็ไปนอนให้พอแต่ถ้าใจอ่อนละอานี่สิ มันไม่มีเรี่ยวแรงจะกระทำ ปัจจุบันคน หมดหวังเพราะอะไรเพราะว่าข้างในไม่มีกำลัง คนซึมเศร้าเพราะอะไรเพราะว่าสิ้นหวังพี่น้องพี่น้องเห็นข่าวมากมายใช่ไหมคะ ซึ่งกำลังเรี่ยวแรงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องขอจากพระเจ้าเพราะว่า พระวิญญาณของพระเจ้าจะเสริมกำลังเรี่ยวแรงภายในของเราที่เราต้องคิดที่เราต้องทำและกำลังความคิดของเรานั้นมันไม่พอแล้วขอพระเจ้าที่จะสอนเราที่จะมีคำพูดที่กอบด้วยฤทธิ์อำนาจที่จะให้เราได้สัมผัสพระองค์ว่ากำลังที่มาจากพระองค์เป็นอย่างไร ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สามสิบเอ่อขอโทษค่ะฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสามพี่น้องคุ้นเคยอยู่แล้วก็คือข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังข้าพเจ้า โดยพระองค์เป็นผู้ที่เสริมกำลังข้าพเจ้าใช่ไหมคะ เราจะไม่เหน็ดเหนื่อยไม่อ่อนล้ามีพระคำของพระเจ้าบอกเราว่ากำลังข้างในเป็นสิ่งที่สำคัญและเราก็ขอพระองค์นะคะ ใน เอเฟซัสบทที่สามข้อที่สิบหก ก็บอกไว้อีกว่า ขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรงมากฝ่ายจิตใจแก่ท่าน โดยเดชพระวิญญาณของพระองค์นะ วันนี้พี่น้องขอ เราอ่านพระวจนะพระเจ้าพระวจนะพระเจ้าไม่ใช่เป็นหนังสือที่เราจะอ่านเพื่อรับความรู้เท่านั้นแต่เป็น ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นถ้อยคำพิเศษที่จะสำแดงเปิดเผยตัวหนังสือมีชีวิต และตัวหนังสือมีชีวิตนี้ก็คือพระเยซูคริสต์ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งบอกว่าพระ พระวาทะทรงเป็นพระเจ้า และพระวาทะมาเป็นองค์พระเยซูคริสต์ดังนั้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เราก็คืออ่านพระเยซูคริสต์ที่มีชีวิตเพราะพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วใช่ไหมคะพระองค์ไม่ได้ตายแล้วก็ถูกฝังปิดที่อุโมงค์ เอเมนพระองค์เป็นขึ้นมาดังนั้นเมื่อเราอ่านพระวจนะเราอ่าน พระเยซูคริสต์ที่มีชีวิตก็คืออ่านพระวาทะ และ ในเอเฟซัสบทที่สามสิบหกข้อสามข้อที่สิบหกว่าขอพระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรงมากฝ่ายจิตใจแก่ ท่านก็คือฉันไหมคะ และฝ่ายผลพระวิญญาณในกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็พูดบอกว่าฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นก็คือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความเชื่อความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตน ซึ่ง มีหมดแล้วในพระวจนะพระเจ้า และตัวเราล่ะพี่น้อง บางวันก็มีผลในความรักบางวันก็มีผลในการบังคับตน บางวันก็มีทุกผลเลยเอเมนแต่บางวันผลในความรักลูกเล็กนิดนึง ไม่เป็นไร ขอพระองค์เสริมกำลังเราเอเมนนะพี่น้องไหมคะ ให้เราอธิษฐานพร้อมกันในหัวข้อนี้นะคะ พี่น้องพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ เพื่อเสริมกำลังความคิดและอารมณ์ของลูก ขอบคุณสำหรับความรัก สันติสุข ความอดทน และการรู้จักบังคับตน ที่อยู่ในลูกแล้ว ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมนค่ะ ทีตัว ที่ห้านะคะ ก็คือ teach teach me ก็คือสอน พี่น้องเห็นชัดไหมคะ พี่น้องจะถ่ายรูปไปแล้วก็ อธิษฐานแต่ละวันก็ได้นะคะค่ะทีตัวที่ห้าก็คือ teach me ก็คือ สอนสอนลูกด้วยในวันนี้นะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นครูที่ดียอดเยี่ยมพี่น้องจะบอกให้นะคะที่จะ สอนเราแล้วก็นำเรานะคะสู่พระทัยของพระเจ้าในวิถีทางของพระองค์นะคะพระองค์ประทานสติปัญญาให้กับเรานะคะที่จะดำเนินชีวิตในด้านทุกอย่างสอนเราที่จะคิดที่จะใช้เงินที่จะ ดูแลลูกที่จะทำงานนะคะ สอนเราที่จะใช้เวลาที่เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆแล้วก็สอนเราในเรื่องความสัมพันธ์ พี่น้องเราเปิดทางให้พระองค์เข้ามามีส่วนในชีวิตของเรา ที่จะสอนเรานะคะ เพื่อ เราจะดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์ไง โลกนี้เต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้มากมาย ดูข่าว นะคะ แต่เมื่อเราเปิดทางให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเรา และเราฟังพระองค์อยู่เสมอพี่น้องเราเริ่มวันใหม่ด้วย ห้าประการนี้ อาจจะไม่ใช่ตอนเช้าเลยแล้วแต่พี่น้องแต่หนุนใจก็คือเริ่มวันใหม่สักสั้นๆห้านาทีนะคะพี่น้องจะเห็นการเปลี่ยนแปลงข้างในอะไรจิตใจซึ่ง มันเกินความเข้าใจ พูดอีกครั้งคือทดสอบมาแล้ว <laughs> นะคะซึ่ง เราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราในชีวิตในด้านต่างๆการสำแดงการเปิดเผยนะคะเพื่อเราจะอยู่ในความบริสุทธิ์ความชอบธรรม เมื่อไหร่ควรพูดเมื่อไหร่ควรเงียบ เมื่อไหร่ควรแสดงความคิดเห็น เมื่อไหร่ควรตอบรับนะคะ ในยอห์นบทที่ สิบสี่ข้อยี่สิบหกกล่าวว่าพระองค์จะทรงสอน พระองค์จะทรงสอนท่าน ในทุกสิ่ง พระองค์จะสอนเราในทุกสิ่งพี่น้องและยอห์นบทที่สิบหกข้อที่สิบสามกล่าวว่าพระวิญญาณแห่งความจริงจะเสด็จมาพระองค์จะทรงนำท่านทั้งหลายไปสู่ความจริงทั้งมวล ความจริงทั้งมวลพี่น้องก็คือทั้งหมดนะคะและหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อยี่สิบบอกว่าการเจิมการชโลมนั้นจะสอนเราการเจิมมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเราในการทำสิ่งสารพัดพี่น้อง เราขอพระองค์ที่จะสอนเราในแต่ละวันที่จะเดินไปกับพระองค์นะพี่น้องและเราถ่อมใจลงที่พระองค์จะนำหน้าเรานะคะเราเดินตามพระองค์และเดินไปกับพระองค์ในทุกๆวัน เราอธิษฐานประการนี้ด้วยกันพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระองค์นำลูก ในชีวิตทุกๆด้าน ขอให้ความคิดใหม่ๆ และขอพระองค์จัดระบบทุกอย่าง ทุกย่างก้าวของลูก และขอเปิดประตูความสัมพันธ์ใหม่ๆ ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงาน ธุรกิจ การรับใช้ใหม่ๆ ขอสอนลูก ให้ดำเนินชีวิตในแบบที่พระองค์พอพระทัย สอนลูกที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ให้ดีที่สุดได้อย่างไร เพื่อพระพรและความเจริญรุ่งเรือง จะบังเกิดกับลูก อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมน นะคะสรรเสริญพระเจ้า นี่คือ ห้า ประการสั้นๆนะคะ ก็คือ T R U S T T R U S T รวมกันก็คือ trust แปลว่าการไว้วางใจนะคะ ก็หนุนใจพี่น้องอธิษฐาน ห้า ประการเนี่ยนะ พี่น้องอาจจะอธิษฐานไม่เหมือนที่จอยนำเมื่อกี้ก็ไม่เป็นไร แต่อยู่ในเนี่ยเช้ามาขอบคุณพระเจ้าสองขอปลดปล่อยพระทัยพระเจ้าการสำแดงเปิดเผยเนาะและการเปิดเผยสำแดงเนี่ยพี่น้องถ้าพี่น้องเคลื่อนไปกับพระองค์พี่น้องจะสนุกมากเลย บางทีเห็นหน้าคนนะคนนั้นโอ้พระเจ้าอยากให้เราอธิษฐานกับคนนั้น หรือไปหนุนใจคนนั้น นี่แหละก็คือมาจุดถึงการฟังพระสุรเสียงพระเจ้าใช่ไหมคะสามพระองค์จะนำใช้เราไปตามทิศทางไหนนะคะ เราจะได้รู้เราไม่ต้องนำหน้าพระเจ้าเนาะบางทีพระเจ้าไม่ได้บอกเลยให้เราไปเตือนไอ้เรื่องเตือนนี่ก็สำคัญเนาะเรามีภาระใจไงใช่ไหมคะจะใช้เงินยังไงจะซื้อของนะคะ แล้วก็สี่กำลังแล้วก็ห้าสอนนะคะโอเคท้ายสุดของแถมนะคะ อันเนี้ยจอยก็ใช้มาตลอดเลยพี่น้องบางคนก็จะได้ได้ได้รับสิ่งนี้ที่จอยนำมาใช้ต่อ อาจารย์สตีฟดิมาเนี่ยมาแบ่งปันที่คริสตจักรสดุดีเนี่ยบ่อยๆ และท่านก็สอนเราในสิ่งนี้ว่าผมผมมักจะอธิษฐานอย่างนี้ ผมขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เติมให้ผมเต็มล้นในทุกๆวัน พี่น้องทำด้วยกันดีไหมคะสองนาทีนี้เรายังมีเวลา พี่น้องเอาหนึ่งมือวางที่ศีรษะหนึ่งมือวางที่ท้องหรือที่ใจก็ได้นะคะ แล้วท่านก็ทำอย่างนี้ แล้วใจก็ทำอย่างนี้ทุกๆวันนะคะหนึ่งสองสามพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอเติมลูกให้เต็มล้น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอเติมลูกให้เต็มล้น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอเติมลูกให้เต็มล้น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอเติมลูกให้เต็มล้น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา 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 เป็นไงบ้างคะพี่น้องที่อยู่ในห้องส่ง ไหมคะ พี่น้องทำอย่างเงี้ยทุกๆวันนะคะหนุนใจ อาจารย์ซีติมามาแบ่งปันและอาจารย์ก็ทำแล้วก็เห็นชีวิตของท่านใช่ไหมคะที่เป็นแบบอย่าง เราถูกการเติมเต็มพี่น้องเต็มอย่างเดียวไม่พอนะต้องล้นแล้วเราก็ขออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็เห็นนะเห็นพี่น้องหน้าตาชื่นมื่นค่ะขอบพระคุณพระเจ้าก็ขอสันติสุขและความรักของพระเจ้าความสนิทสนมในองค์พระเยซูคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับพี่น้องทุกท่านนะคะที่จะเกิดผลดีแล้วก็มีชีวิตที่สดใสค่ะชาโลมค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่น้องเตรียมตัวนะคะขึ้นไปชั้นสามขอบคุณนะคะ